นี่คุณเห็นผมเป็นคนยังไงเนี่ย
ก็ ดูเป็นคนไร้หัวใจ
นี่คุณ ขอบคุณนะ ที่ ช่วยเรื่องหัวใจแก้วอ่ะ
ผมก็แค่ช่วยกระจายข่าวให้เท่านั้นน่ะ รวมถึงอิดเองก็ด้วย ถ้าวันนั้นไม่ไปถ่ายที่ห้องนอนก็คงไม่เป็นแบบนี้ สุดท้ายแล้วทุกคนก็ช่วยกันนั่นแหละ นี่คุณยิ้มเป็นด้วยเหรอ?
ไม่ได้ยิ้ม
เฮ้ย ขอดูยิ้มหน่อย ขอดูยิ้มหน่อย
ไม่
ขอดูหน่อย
ไม่
ไหนไหนไหนยิ้มให้ดูหน่อย
ไม่
ทานยิ้มให้ดูหน่อย
ไม่
ไหนยิ้มหวานให้ดูหน่อย
นี่คุณเห็นผมเป็นคนยังไงเนี่ย
ก็ ดูเป็นคนไร้หัวใจ แบบเจ้าของฉายาหมัดซ้ายไร้หัวใจไง
ผมก็ยิ้มให้คุณตั้งหลายรอบเถอะ แต่คุณไม่เห็นเองอะ
งั้นเหรอ แสดงว่า หมัดซ้ายของคุณ ก็ไม่ได้ไร้หัวใจแล้วสิ
อยากรู้ไหม ว่าไร้หัวใจจริงหรือเปล่า?